สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดสติ๊กเกอร์ติดเล็บนะคะ มีทั้งเล็บมือเล็บเท้าเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเล็บมือนะคะ ซึ่งเป็นแบบบางค่ะ วิธีการแกะก็ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะลอกสติ๊กเกอร์ออกได้เลยแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำไปทีละนิ้วนะคะ แต่ว่าตัวสติ๊กเกอร์ติดเล็บเขาก็จะไม่ทำลายหน้าเล็บของเรานะคะ แต่ว่าเขาก็ยังจะทิ้งคราบกาวไว้แบบนี้ค่ะ ซึ่งสามารถทำความสะอาดได้นะคะ หลังจากที่เราแกะสติ๊กเกอร์ติดเล็บครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำความสะอาดเล็บค่ะ เพื่อที่จะติดในครั้งต่อไปได้เลยนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะใช้แผ่นแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ ค่อยๆถูทีละเล็บไปแบบนี้ค่ะ ภาพตัวอย่างก็จะเป็นการติดสติ๊กเกอร์เล็บเท้านะคะ ก็คือการทำความสะอาดเล็บเท้านั่นเองค่ะ นี่เราก็จะถูไปแบบนี้ ตัวกาวเขาก็จะหลุดออกมาแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่อยๆถูไปทีละเล็บแบบนี้ค่ะ จนกว่าตัวสติ๊กเกอร์เขาจะหลุดออกนะคะ ซึ่งการใช้แผ่นแอลกอฮอล์ก็จะทำให้การทำความสะอาดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ทำไปทีละเล็บนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเล็บของเรานะคะยังขาวแล้วก็ยังอาจเป็นธรรมชาติอยู่แบบนี้ค่ะ ก็คือเล็บเราไม่เหลืองไม่เสียเลยนะคะ นี่ก็จะค่อยๆทำแบบเบามือแบบนี้ค่ะ ไปทีละเล็บเลยนะคะ สติ๊กเกอร์ติดเล็บนะคะเขาก็จะมีทั้งติดเล็บมือแล้วก็ติดเล็บเท้าค่ะ เล็บมือนะคะเขาก็จะมีแบบบางแล้วก็แบบหนาค่ะ ส่วนเล็บเท้านะคะเขาก็จะเป็นแบบหนาเป็นลายปริ้นสวยๆไปเลยค่ะ นี่พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเล็บของเรานะคะ ยังขาวจั๊วแบบนี้อยู่เลยค่ะ ถึงจะเป็นเล็บเท้านะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าการติดสติ๊กเกอร์ติดเล็บทำให้เล็บเราขาวมากกว่าปล่อยเป็นธรรมชาติอีกนะคะพอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่นแอลกอฮอล์นอกจากเขาจะทำความสะอาดแล้วเขายังไล่ความชื้นนะคะทำให้เล็บเราแห้งเหมาะแก่การติดสติ๊กเกอร์ครั้งต่อไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกแบบเลือกลายของสติ๊กเกอร์ติดเล็บเราได้เลยค่ะ รอบนี้จะเป็นแบบหนานะคะ นี่แบบหนานะคะเขาก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้น แล้วก็จะเป็นลายปริ้นแบบนี้ค่ะ นี่บางตัวนะคะก็จะติดเพชรติดมุกค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกได้เลย แบบหนานะคะเขาก็จะให้ feel แบบเราทำเล็บเจลเลยค่ะ พอเราแกะสติกเกอร์ออกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอามาแปะที่เล็บแบบนี้เลยค่ะทำเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ นี่แปะแล้วก็รีดนะคะ ให้เขาเรียบค่ะ ให้เท่ากับเล็บของเราเลยนะคะ นี่รีดรีดไปแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเอ่อเอากรรไกรมาตัดส่วนเกินออกก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะตะไบออก แล้วเขาก็จะออกได้เป็นแผ่นค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาตัดหลายรอบนะคะ นี่ค่ะกดๆแปะๆติดๆแบบนี้ จนกว่าเขาจะเรียบแล้วก็ฟิตกับเล็บมือของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตะไบเล็บตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ มาค่อยๆตะไบออก ตัวนี้เขาจะเป็นแบบหนานะคะ ก็จะใช้เวลาในการตะไบนิดนึงค่ะ เพื่อให้เขาออกมาเรียบแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ไม่ขาดด้วยค่ะ เวลาเราดึงเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดึงตัวที่อยู่ในเล็บจนขาดค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆตะไบไปแบบ เรื่อยๆแบบนี้นะคะก็จะได้เล็บออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่หลังจากที่เราทำมาครบทุกนิ้วแล้วก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะตัวสติกเกอร์ติดเล็บนะคะจริงๆเขามีความเงาแล้วก็ความสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็จะใช้ตัวน้ำยาเคลือบเล็บหรือว่าน้ำยาทาเล็บแบบใสก็จะทำให้เล็บเรามีความเงางามเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มความคงทนด้วยนะคะน้ำยาทาเล็บแบบใสเราสามารถที่จะทาในช่วงที่เราทาเล็บได้ถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้เขาเงาขึ้นเราก็ทาสามารถทาได้เรื่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะพอออกมาแล้วก็เงาสวยตรงใจเลยค่ะแบบหนาก็จะเป็นลายปริ้นแบบเก๋ๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะเลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยค่ะสติ๊กเกอร์ติดเล็บนะคะไม่ทำให้เล็บเสียติดทนกันน้ำแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องอบด้วยนะคะแล้วก็ราคาน้องน่ารักมากๆเลยเราทำเล็บเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมในบ้านได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทำงานบ้านนะคะหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆได้เลยนะคะแต่ว่าแนะนำว่าให้เว้นระยะการโดนน้ำนะคะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะก็จะทำให้สติ๊กเกอร์ติดเล็บของเราทนยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมคะแบบต่างๆสวยๆมีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเล็บมือหรือเล็บเท้านะคะสามารถเลือกลายเลือกแบบเลือกสีตามชอบได้เลยค่ะให้สติ๊กเกอร์ติดเล็บนะคะไม่ว่าจะเล็บมือหรือเล็บเท้าเป็นทางเลือกแก่ทุกท่านนะคะที่อยากจะทำเล็บแต่ไม่มีเวลาออกไปทำข้างนอกแต่ว่าทำเล็บออกมาแล้วสวยเหมือนไปที่ร้านเลยที่สำคัญนะคะสะดวกมากๆเลยไม่ว่าจะทำเวลาไหนก็ได้นะคะโดยเฉพาะยิ่งใครไม่มีเวลาจะต้องดูแลลูกเล็กหรือว่าจะต้องทำงานที่บ้านหรือว่าทำงานข้างนอกนะคะตัวนี้ก็ให้เป็นตัวเลือกสำหรับคุณค่ะสามารถเปลี่ยนแบบเล็บได้ทุกวันเลยนะคะไม่ทำให้เล็บเสียค่ะมีหลายลายหลายแบบหลายสุภาพหลายเปรี้ยวจี๊ดนะคะสามารถเลือกแบบตามกิจกรรมของทุกท่านได้เลยค่ะ